Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, and my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Gundam Barbatos Lupus Rex ในวงเล็บศึกตัดสินนะครับ ก็เป็น mobile suit สาย Lethal นั่นเองนะครับผมที่ยืนอยู่แนวหน้านะ แล้วก็เป็นประเภทก่อกวนด้วยนั่นเองนะครับ ในความถนัดภูมิประเทศนะก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินเนี่ยจะได้รับโบนัสนะครับผมส่วนน้ำเนี่ยจะสามารถลงได้นะ ไม่สูญเสียค่า status ครับ เรามาดูค่า status ของบาบาทอสตัวนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มแรกเลยนะ เอช พี นะครับจะอยู่ที่ เก้าหมื่น นะโจมตี beam เก้า โจมตีวัตถุ ห้าร้อย ป้องกัน beam สองพัน นะครับผมป้องกันวัตถุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย critical damage อยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับความแม่นยำ สามร้อยห้าสิบสี่ หลบหลีก สี่ร้อยยี่สิบแปด และว่องไว สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับผมฟื้นฟู เอ็น สามร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับเอาแต่เฉพาะเรื่องค่า status กันก่อนนะครับอ่าให้ดูแต่ status อย่างเดียวนะถ้าวิเคราะห์แบบนี้นะจริงๆแล้วเนี่ย mobile suit ตัวนี้เป็นสายก่อกวนที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเน้นๆเลยก็มีแต่เรื่องของความ การป้องกันนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะหนานั่นเองนะส่วน damage ก็ทำอะไรกับชาวบ้านเขาไม่ได้นะครับเออถ้าหากว่าเรามองแบบนี้นะครับจุดเด่นจะมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของ เอช พี นั่นเองนะ เอช พี เนี่ยสูงมากนะครับผมเออ เก้าหมื่น กันเลยทีเดียวนะส่วนในเรื่องของสาม status นะครับแม่นยำหลบหลีกว่องไวก็จัดอยู่ในกลางๆนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าเราเทียบ status อย่างเดียวไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเออเป็นตัวแบบปกติเฉยๆแค่เลือดเยอะนะฮะ ต่อมาเรามาดู skill กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ skill แรกจะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับชื่อว่าเอาละไปกันเลยนะครับผมขณะเริ่มต่อสู้นะครับจะมีการใช้ท่าไม้ตายเร็วหนึ่งครั้งนะครับอันนี้คือลงจากสนามมาแล้วก็คือใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับผมอันนี้จะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้ที่เขาบังคับให้ใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับแล้วก็สร้างความต้านทานกับดักด้วยนะระยะเวลาในการต้านกับดักนะครับผมก็จะคงสถานะไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบ วินั่นเองนะครับแล้วก็มีการติดสถานะ limit break แบบบวกด้วยนะครับผมก็จะบวกไปอยู่ที่สี่เลเวลนั่นเองครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับผมชื่อว่า Tail Blade แบบแนวหลังนะครับผมโจมตีพื้นที่แนวหน้านะครับธาตุวัตถุมีการผลักถอยหลังด้วยนะแล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีในรูปแบบ chain ด้วยอัตราความเสียหายของ chain นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับผมมีการไล่โจมตีซ้ำสถานะฝ่าวิกฤตทั้งสามตัวนะครับฝ่าวิกฤตโจมตีฝ่าวิกฤตป้องกันและฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนั่นเองนะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะลดพลังป้องกันลำแสงบีมลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับถ้าหากว่าติดเนี่ยจะมีการลดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะก่อสภาวะมึนงงด้วยนะครับอันนี้จะติดสตันไปอยู่ที่สามวินะครับถ้าหากว่าติดนะแล้วก็มีการก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้ด้วยนะครับผมต่อมานะครับพื้นที่แนวหลังนะครับจะมีการฉุดลากหลายตัวนะครับก็เรียกง่ายๆว่าดึงแนวหลัง ขึ้นมาอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับผมอ่าชุดลากหลายตัวก็คือขึ้นมาทุกตัวเลยนะครับยกเว้น เอ็ม เอ กับยานแม่นะครับถัดมานะพื้นที่แนวหลังนะครับจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะที่จะก่อสภาวะหลับนะครับอันเนี้ยจะหลับไปอยู่ที่ สิบสอง วิด้วยกันนะครับผมแล้วก็ก่อสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยนะมีการก่อสภาวะโจมตีระยะไกลไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมาตัวเองนะครับผมจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับอันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่สี่เลเวลนั่นเองนะครับอ่าลืมบอกไปนะสถานะไล่โจมตีซ้ำฝ่าวิกฤตทั้งสามอย่างนะครับผมจะมี damage แรงขึ้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สามนะครับชื่อว่าเล็กเนลนะครับโจมตีแนวเส้นตรงนะครับผมธาตุวัตถุมีการผลักถอยหลังโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะอัตราความเสียหายก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับมีการไล่โจมตีซ้ำฝ่าวิกฤตทั้งสามสถานะเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าศัตรูมีการติดสถานะนี้นะครับผมก็จะโดน damage แรงขึ้นอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็สามสถานะก็คูณกันเข้าไปนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะก่อสภาวะมึนงงใส่ศัตรูด้วยนะครับก็จะติดอยู่ที่สามวิด้วยกันนะแล้วมีการก่อสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับแล้วก็ก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้ด้วยนั่นเองนะและสุดท้ายนะครับผมมีการก่อสภาวะโจมตีระยะไกลไม่ได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่จะล้างเพิ่มค่าป้องกันลำแสงบีมนะครับล้างเพิ่มค่าป้องกันธาตุวัตถุของศัตรูออกไปและล้างอัพพลังป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain ล้างอัพพลังป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ออกไปเช่นเดียวกันครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สี่นะครับมีชื่อว่า เก้าจุดแปด เมตร Battle Axe นะครับโจมตีเดี่ยวเน้นยานลบนะครับผมเออท่านี้จะเน้นยานแม่อย่างเดียวเลยนะครับผมธาตุวัตถุนะโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดพลังป้องกันลำแสงบีมลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับถ้าหากว่าติดนะก็จะลดไปอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ down ค่าป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain down ค่าป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ด้วยนะครับผมค่าตั้งต้นในการ down เนี่ยจะลงไปอยู่ที่ หกพัน หน่วยนะครับแล้วก็จะลดไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะมีการติดสถานะ limit break แบบลบใส่ศัตรูด้วยนะครับก็คือยานแม่นั่นแหละเพราะว่าท่านี้เน้นยานแม่นะครับผมก็จะลด limit break ของยานแม่ไปอยู่ที่ลบสองนั่นเองนะครับส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการเพิ่มความแม่นยำนะอัตราในการเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ติดสถานะ limit break แบบบวกให้ด้วยนะครับก็จะบวก limit break ให้กับตัวเองอยู่ที่สี่เวลด้วยกันครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม่ตายนะครับผมท่าไม่ตายมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับผมโจมตีทุกตัวธาตุวัตถุติดชะงักมีการผลักถอยหลังนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่โจมตีสามสถานะฝ่าวิกฤตเช่นเดียวกันนะครับผมโจมตีฟื้นฟูป้องกันนะครับถ้าหากว่ามีการติดสถานะนี้นะครับผมก็จะโดน damage แรงขึ้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะมีโอกาส เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะมีการติดสถานะดาวค่าป้องกันลำแสงบีมในรูปแบบ chain ดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นในการดาวจะให้อยู่ที่ ห้าพัน หน่วยนะแล้วก็จะลดไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะมึนงงด้วยนะครับในรอบนี้ก็ยังติด stun อยู่ที่ สาม วิเช่นเดียวกันนะครับผมและมีการก่อสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้ก่อสภาวะโจมตีระยะไกลไม่ได้ด้วยนะต่อมานะครับผมเป็นการโจมตีเดี่ยวเน้นยานลบนะครับเอ่อถ้าไม่ตายนี้เล่นสองจังหวะนะครับผมอันนึงเนี่ยโจมตีทุกตัวนะอีกอันจะเป็นการโจมตีเดี่ยวเน้นยานลบนะครับธาตุวัตถุนะครับติดชะงักโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะที่จะติดสถานะ limit break แบบลบใส่ยานแม่นะครับเลเวลที่จะถูกลดไปก็จะเป็นลบสามเลเวลนั่นเองนะครับส่วนตัวเองนะจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับผมอันนี้ก็จะบวกให้กับตัวเองอยู่ที่สามเวลครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal นะครับผมมีชื่อว่าใช่แล้วในที่สุดเราก็มาถึงแล้วเงื่อนไขในการใช้งานนะครับผมก็คือศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบสามสิบครั้งนะครับท่านี้จึงจะเกิดนะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับเน้นยานลบนะธาตุวัตถุนะครับติดชะงักโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วก็โจมตีในรูปแบบ chain นะครับผมความเสียหายของ chain เนี่ยจะให้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เลยนะครับมีการไล่โจมตีซ้ำสถานะมึนงงด้วยนะครับอ่าแค่สถานะมึนงงอย่างเดียวนะจะโดนแรงขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ายานแม่ติด stun อยู่ณเวลานั้นนะแล้วก็ไล่โจมตีซ้ำสามสถานะฝาวิกฤตนะครับโจมตีป้องกันฟื้นฟูตรงนี้จะโดนไล่ตามแรงขึ้น สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ายานแม่มีการติดสถานะนั้นอยู่นะแล้วก็มีโอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะมีการติดลบ limit break ใส่ยานแม่นะครับอันนี้ก็จะลบไปอยู่ที่ห้าเลเวลด้วยกันนะครับผมตรงนี้นะลบไปห้าเวลนะต่อมานะครับศัตรูทุกตัวนะครับผมจะมีการลบ limit break เช่นเดียวกันนะอย่าลืมนะสถานะอันนี้เป็นท่าไม้ตาย Lethal นะครับติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะลบ limit break ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับอ่าอันนี้ก็จะลดไปอยู่ห้าเวลด้วยกันนะครับผมมีการก่อสภาวะมึนงงด้วยนะครับอันนี้จะติด stun ไปอยู่ที่ยี่สิบวิด้วยกันนะแล้วก็ก่อสภาวะใช้ อี เอ็น เป็นไปไม่ได้นะครับส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะอันนี้ก็จะบวกให้กับตัวเองอยู่ห้าเลเวลนะครับสุดท้ายคือระเบิดตัวเองด้วยนะครับผมประมาณว่าใช้ท่านี้คือทำลายตัวเองไปด้วยเลยนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าถ้าเราดูค่า status อย่างเดียวนะครับมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะจริงๆสายก่อกวนเนี่ยควรที่จะดูเรื่องของ skill ด้วยนะครับเพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าก่อกวนอยู่แล้วก็จะเน้นไปในทิศทางของ skill ซะมากกว่านะโดย skill ที่เราเห็นนะครับมันจะมีเรื่องของการฉุดลากนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผม อ่ามันจะลากแนวหลังขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีการเล่นผิดปกติใส่แบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูในลักษณะเนี้ยมันก็จะแบบว่ากวนกวนเอามากๆนะครับผมประมาณนี้นะมีการหลับมีการ stun นะครับอันนี้เป็น skill ธรรมดานะครับผมที่ว่าเออมีแรงจูงใจในการกดอย่างมากเลยนะตัวนี้นะครับเอออยากได้มาครอบครองจริงๆนะครับผมอ่าอันนี้จะมีเรื่องของการติด stun นะครับเคลื่อนที่ไม่ได้ห้ามโจมตีใกล้ห้ามโจมตีไกลนะครับผมอ่ามีอะไรอีกมีการลดพลังป้องกันนะครับผมทั้งในรูปแบบปกติแล้วก็ในรูปแบบ chain ด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะแต่ว่ามันยังไม่หมดนะครับมีการลด limit break ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับอ่าลด limit break ฝั่งตรงข้ามแล้วไงต่อก็ยังไม่หมดอยู่ดีนะครับผมก็คือมีการไล่โจมตีซ้ำสถานะฝ่าวิกฤตนะครับหนึ่งสถานะฝ่าวิกฤตเนี่ยจะโดนไล่ตามอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่นี้เขาบอกว่าสามสถานะฝ่าวิกฤตเลยก็คือโจมตีด้วยป้องกันด้วยฟื้นฟูด้วยนะครับ ก็บวกกันเข้าไปแล้วกันนะครับผมเออคูณกันเข้าไปแล้วกันนะครับว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คูณสามมันจะเป็นในลักษณะไหนนะครับก็ตามนั้นแหละนะและในส่วนของท่าไม้ตายรีทอนะครับอันนี้จะเป็นการเล่นสองจังหวะด้วยกันนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะจะเป็นการเล่นสองจังหวะนะครับจังหวะแรกเนี่ยจะเป็นการโจมตี mobile suit นะครับหรือว่าโจมตีทุกตัวนั่นแหละนะอ่าเสกก่อนแล้วก็โจมตีนะครับผมอ่า ในจังหวะที่สองจะเป็นการโจมตียานแม่โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าในภาพตัวอย่างเมื่อกี้อ่าภาพตัวอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันไม่มียานแม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าบาบาทอสเนี่ยก็เลยเลือกโจมตีตัวแซกตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับผมอันนี้อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะอ่าถ้าหากว่ามันมียานแม่เนี่ยเขาก็จะโจมตียานแม่ให้ดูนะครับแต่อันนี้มันไม่มียานแม่ไงมันก็จะโจมตีในลักษณะนี้นั่นเองนะแล้วก็จบด้วยการระเบิดตัวเองนั่นเองนะครับผมอันนี้คือถ้าไม่ตายรีทอนะครับก็เป็นตัวเอาไว้พังยานแม่โดยเฉพาะนั่นแหละนะครับอ่าโอเคนะครับผมอันนี้ก็ง่ายๆครับตัวเนี้ยไม่ควรที่จะเล่นในระดับห้าดาวนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะควรจะเล่นในระดับหกดาวขึ้นไปนะครับอ่าแค่หกดาวเนี่ยเราก็สามารถดึง ความสามารถของ skill ออกมาใช้ได้เต็มที่แล้วนะครับแต่ถ้าอยากให้มันโหดนะครับเออโหดกว่านั้นเลยนะแบบว่าใช้ท่าไม่ตายหรือว่าใช้ skill ธรรมดาเนี่ยมันโหดมากๆเลยมากๆนะครับก็แนะนำให้อัพเป็นดาวม่วงขึ้นไปนะครับแล้วไปเน้นในเรื่องของการโจมตีธาตุวัตถุนะเพราะว่าบาบาทอสเนี่ยเขาเล่นโจมตีธาตุวัตถุนั่นเองนะครับเออก็มีการไล่ตามอ่ะสนับสนุนอยู่แล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแค่ทำให้ตัวเขาเนี่ยมี damage ที่มันแรงขึ้นนะครับก็เป็นตัวที่สามารถเอาไว้เป็นไม้สองได้นะครับไม้สองไม้สามได้นะเออเป็นตัวทำ damage ได้ก่อนที่ตัวเขาจะระเบิดนั่นเองนะครับเอออย่าลืมนะว่าเงื่อนไข ของการระเบิดตัวเองนะครับ หรือว่าเงื่อนไขท่าไม้ตาย Lethal เนี่ยคือศัตรูจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ สามสิบ ครั้งนะครับ เขาก็จะโจมตียานแม่และระเบิดตัวเองนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณได้ตัวที่เอาไว้เก็บยานแม่โดยเฉพาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้มีตัวนี้แรงที่สุดนะ ที่เอาไว้จัดการยานแม่โดยเฉพาะนั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ